สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาคุยถึงเรื่องการลับคม แบบกลีบบัวนะครับหรือแบบ Convex นั่นแหละนะครับ มีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ อยากให้ ผมเนี่ยรีวิวเรื่องของ การลับคมกลีบบัวอย่างละเอียดนะครับ ทีนี้เราก็มา เรียนรู้กันนะครับ การลับคมกลีบบัวนะครับ โดยธรรมชาติของชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าลักษณะของกลีบบัวนะครับ ลักษณะกลีบบัวในที่นี้มันก็จะมี บัวนี่มันจะมีอยู่สองหลักๆนี่มันจะมีสอง ชนิดใหญ่ๆใช่ไหมครับก็บัวบัวกลีบใหญ่อย่างพวกบัวหลวงนะครับ แล้วก็บัวกลีบเล็กนะครับกลีบเล็กอย่างพวกบัวแดงบัวสีต่างๆนะครับ ทีนี้ ลักษณะของคมกลีบบัวเนี่ยมันก็จะมีความ คล้ายๆกับเจ้าพวก กลีบของบัวสีครับ นะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับ โดยธรรมชาติของกลีบบัวสีมันจะมีแก้มเท่ากันทั้งสองข้างนะครับ ก็มันก็เลยมาคล้ายๆกับลักษณะของคมมีดนะครับ ทีนี้ โดยธรรมชาติของคมมีดนะครับ โดยธรรมชาติของคมมีดกลีบบัวเนี่ย มันก็จะมี ภาพรวมคล้ายๆกลีบบัวเลยนะครับ ก็คือในส่วนของโคนก็จะมี เล็กนิดนึงนะครับ เล็กนิดนึงเสร็จแล้วเข้ามาเริ่มป่องตรงกลางนะครับ แต่แต่ในกลีบบัวบาง ในกลีบบัวบางชนิดที่อาจจะอาจจะไม่มีนะครับ แต่ในความเป็นคมกลีบบัวแท้ๆนะครับ ในความเป็นคมมีดกลีบบัวแท้ๆเนี่ย มันก็จะมีลักษณะของ ความนูนตรงกลางด้วยนะครับ ซึ่ง ในลักษณะของความนูนตรงกลางเนี่ยนะครับ ถ้าสมมติว่าอย่างมีดเล่มนี้นะครับ นะครับ อย่างมีดเล่มนี้เห็นไหมครับ มันจะมีความ มันจะไม่ไม่ไม่แบนทีเดียวนะครับ มันจะไม่แบนทีเดียวเห็นไหมครับ ถ้าเราสังเกตดูตามไม้บรรทัดนะครับ มันจะไม่แบนทีเดียวในส่วนของสันจะบางนะครับ แล้วก็จะค่อยๆหนานะครับ หนามาหนามาระยะหนึ่งแล้วก็ค่อยๆสโลปลง ก็คือค่อยๆไล่บางนะครับ ซึ่ง ลักษณะของ มีดลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ จะใช้งานได้ดีนะครับ เวลาฟันนะครับ เวลาฟันจะใช้งานได้ดี แต่ถ้าสมมุติว่าใบที่มันกว้างกว่านี้ปุ๊บเนี่ย ความนูนมันก็จะ ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ แต่ก็ยังคงมีอยู่นะครับ แต่ก็ยังคงมีอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะลับคม Convex เนี่ยนะครับ หรือคมกลีบบัวเนี่ยนะครับ ส่วนมากคนเฒ่าคนแก่ที่สอนผมมาเนี่ย ก็จะให้แบ่งเป็นสามส่วนนะครับ ให้แบ่งเป็นสามส่วน แบ่งมีดออกเป็นสามส่วนก็คือ ส่วนแรกก็คือส่วนนี้นะครับ ก็คือส่วนที่มีความโค้งน้อยนะครับ มีความโค้งน้อย คนเฒ่าคนแก่จะสอนผมว่า มันจะอารมณ์คล้ายๆกับเปลือกแตงกวาครับก็คือในส่วนของแตงกวาเราเอามาตัดหัวออกตัดท้ายออกเหลือไว้เฉพาะส่วนตรงกลางนะครับทีนี้ความคมก็จะได้ประมาณนั้นนะครับ ลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่ความโค้งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแน่นอนว่าไอ้แตงกวาเนี่ยแต่ละลูกแต่ละสายพันธุ์มันก็ไม่เหมือนกันอีกนั่นแหละนะครับซึ่ง ซึ่งมันก็เป็นปัญหานะครับซึ่งมันก็เป็นปัญหาว่า จะเอายึดเอาตัวไหนเอาแตงกวาพันธุ์ใหม่พันธุ์เก่านะครับพันธุ์เล็กพันธุ์ใหญ่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แค่สื่อความหมายให้ว่า มันไม่ตรงนะครับก็แค่สื่อความหมายว่ามันไม่ตรงแค่นั้นเองนะครับและทีนี้พอต่อมาก็จะเป็น มะม่วงนะครับมะม่วงตัดหัวตัดท้ายก็จะได้ส่วนโค้งของไอ้ตัว ส่วนที่สองนะครับส่วนแรกแตงกวาส่วนที่สองคือส่วนมะม่วงนะครับก็คือ ให้เราเข้าใจว่าแค่มัน ค่อยๆโค้งขึ้นเสร็จแล้วก็ค่อย โค้งลงแค่นั้นเองนะครับนี่คือนี่คือจุดประสงค์หลักของการเปรียบเทียบนะครับและสุดท้ายแล้วก็มาส่วนที่สามก็คือส่วนคมนะครับส่วนคมนี่คือส่วนที่จะเก็บเกสรครั้งสุดท้ายนะครับนี่คือแบ่งไปสามส่วนนะครับโดยธรรมชาติของการลับคมกลีบบัวนะครับทุกๆครั้งของการลับ แก้มมีดทั้งหมด จะโดนลับ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การลับคมมีดกลีบบัวเนี่ย มันจึงไม่เหมาะสมสำหรับมีดสวยงามนะครับเพราะว่า แก้มทั้งหมดนะครับ แก้มทั้งหมด จะโดนกินนะครับแก้มทั้งหมดนี้จะโดนกินถ้าสมมุติว่าเราไม่ลับออกทั้งหมดนะครับ คมมีดจะเป็นลักษณะของที่ภาษาโบราณเรียกว่ามนก้นแตงนะครับถ้าสมมุติว่าเราไม่ลับทั้งหมดใช่ไหมครับเราลับเฉพาะส่วนคมนะครับส่วนที่สองกับส่วนที่สาม นะครับคมมีดจะค่อยๆสั้นขึ้นนะครับสั้นขึ้นนั่นหมายถึงแก้มที่อ้วนออกนะครับเพราะฉะนั้นการลับแต่ละครั้งเนี่ยก็คือจะต้องมีส่วนของ แก้มออกด้วยนะครับอีก ในหนึ่งก็คือเวลาไปใช้งานหนักๆนะครับมันจะเป็นสนิมนะครับมันจะเป็นสนิมมันจะมีพวกยางไม้อะไรติดนะครับแล้วเวลาใช้เนี่ยมันจะใช้ไม่ดีนะครับเพราะว่า balance ของมีดที่มันจะเสียนะครับก็คือ มันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆว่า มีดมันทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับลักษณะของการระเบิดไม้กัน การเฉือนเข้าไปใน เนื้อไม้เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะว่าพวกนี้มันมีขวางอยู่มันก็อารมณ์เดียวกันกับ เราเอากาวไปติดกับ มีดนะครับเอาเอากาวไปติดเอาเทปกาวไปแตะติดกับใบคัตเตอร์เสร็จแล้วดึงเทปกาวออกทีนี้กาวก็ยังเหลืออยู่ทีนี้พอเราไปตัดเฉือนพวกกระดาษนะครับพอกระดาษมาที่โดนตัดแล้วมาโดนกาวตรงนี้นะครับมาโดนกาวปุ๊บมันก็ไม่เข้ามันก็ไม่คมนะครับก็คือลักษณะเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นในลักษณะของการลับคมมีดกลีบบัวนะก็เลยจะต้องลับทั้งหมดนะครับก็คือลับทั้งหมดแต่จะมาเน้นช่วงที่สองนะครับกับช่วงที่สามนะครับก็คือ ช่วงที่หนึ่งเนี่ยมันจะโดนสร้างมาตั้งแต่ ช่างแล้วนะครับโดนสร้างมาแล้วให้มันโค้งนิดนึงก็ก็ในส่วนนี้ก็แค่ลับสนิมออกนะครับลับสนิมออกทีนี้ก็จะมาเน้นหลักๆก็คือในส่วนที่สองนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็เมื่อทำความเข้าใจลักษณะของ มีดแล้วทีนี้เราก็จะมาลับกันนะครับเราก็จะมาลับกัน หินที่ผมใช้ผมจะใช้อยู่สองก้อนนะครับผมจะใช้อยู่สองก้อนก็คือหินธรรมชาติตามที่ ตามที่ท่านสมาชิกคอมเมนต์มานะครับอยากให้ลับกับหินธรรมชาตินะครับ หินโป่งนะครับได้หินโป่งตัวนี้ หน้าค่อนข้างเรียบนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งนี่คือหินโป่งเหมือนกันนะครับหินโป่งเหมือนกันแต่หน้าไม่เรียบนะครับ การลับกลีบบัวนะครับก็คือลักษณะของการวางมีดก็จะวางในลักษณะอย่างนี้นะครับ วางในลักษณะอย่างนี้กับหินนะครับกับหินจะไม่จะไม่วางลักษณะอย่างนี้นะครับจะวางลักษณะอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเวลาเราวางลักษณะอย่างนี้นะครับ เวลาที่เรา control ข้อครับ มันง่ายนะครับเพราะว่าเวลาลับเนี่ยเราจะต้องใช้ข้อช่วยนะครับในส่วนที่โค้งเราต้องใช้ข้อช่วยอย่างนี้นะครับ ใช้ข้อช่วยอย่างนี้เพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับการลับลักษณะอย่างนี้ครับ มันจะต้องหน้าหินมันจะต้องโค้งเยอะมากมันถึงจะสามารถที่จะ ลับให้เป็น Convex ได้นะครับก็คือลับเป็นกลีบบัวได้มันต้องหน้าหินต้องแบบโค้งมากๆเลยนะครับโค้งมากๆเพื่อที่จะเข้ากับสรีระนะครับสรีระ ของหน้าหินและมือจะต้องและข้อจะต้อง balance กันนะครับลักษณะของการ ใช้อย่างเงี้ยครับซึ่งซึ่งมันยากนะครับซึ่งมันยากเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราจะหาหินที่มัน หน้ากว้างๆอย่างนั้นนะครับมันมันยากนะครับพอมันยากปุ๊บทีนี้ถ้าเป็นลักษณะอย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่านะครับมันจะง่ายกว่าถ้าสมมุติว่าท่านที่ ลับใหม่ๆนะครับท่านที่ลับใหม่ๆก็ เอามีดมาแล้วก็ขีดเลยนะครับ ขีดเส้นเลยนะครับเราจะได้ทราบว่า เพื่อที่เราจะได้ทราบว่าถ้าเวลาเราลับ เราวางข้อตรงนี้มันกินตรงไหนนะครับเราวางข้อตรงไหนเราบิดแค่ไหนมันกินแค่ไหนนะครับก็เอาหาอะไรมาขีดไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเวลาเราลับไปนานๆนะครับใช้ไปนานๆหน้าหินมันก็จะเป็นไปโดยอัตโนมัตินะครับอันนี้คือผมลับทางซ้ายมันก็จะเว้ามาจากด้านซ้ายนะครับ ถ้าสมมติท่านที่ลับด้านขวาก็ด้านนี้หินก็จะเว้ามาด้านนี้นะครับ โดยโดยพื้นที่ของหินเนี่ยพอมัน พอสรีระของหน้าหินมันเข้ากับหน้าคมได้แล้วเราต้องรักษาตัวนี้ไว้นะครับเราต้องไม่ลับเฉพาะตรงกลางอย่างเดียวนะครับถ้าลับตรงกลางอย่างเดียวปุ๊บพอองศามันเพี้ยนปุ๊บมันจะเป็นกิ่วตรงกลางแล้วองศามันจะเพี้ยนนะครับถ้าสมมติได้องศาปุ๊บเสร็จแล้วปุ๊บเราต้องเริ่มไล่จากตรงนี้เลยครับเริ่มไล่จากตรงนี้แล้วมาสุดที่ริมนี้เลยนะครับมันก็จะหินก็จะเป็นลักษณะของแอ่งอย่างเงี้ยไปตลอดนะครับแต่ ตัวเนี้ยนะครับ หินลักษณะอย่างเงี้ยจะไม่เหมาะสับสำหรับมีดที่คมพวกคม V นะครับจะไม่เหมาะสำหรับมีดคม V เพราะว่ากรณีที่เราจะสร้าง กรณีแรกก็คือมีดคม V เนี่ยเขาต้องการองศาที่แม่นยำนะครับพอต้องการองศาที่แม่นยำเนี่ยการที่จะมา หักอย่างเงี้ยนะครับยกอย่างเงี้ยขึ้นสิบห้าองศาแล้วใส่ไปอย่างเงี้ยเพื่อที่สร้างคม V นะ มันทำได้ยากเพราะว่าอะไรเพราะว่าในส่วนของพื้นที่มันไม่เรียบนะครับพอพื้นที่มันไม่เรียบปุ๊บมันก็จะมากิน คมบางที่บางส่วนนะครับแล้วมันจะไม่เท่ากันนะครับมันจะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้น มันทำได้ครับแต่แต่ทำได้ยากนะครับมันซึ่งมันจะไม่เหมือนหน้าเรียบนะครับถ้าหน้าเรียบนี่มันจะทำได้ง่ายก็คือถ้าหน้าเรียบก็คือ ยกขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็กดแล้วก็ ประคองไว้นะครับก็คือองศาเดียวนะครับก็คือลักษณะของ V นะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็น Convex หรือกลีบบัวเนี่ยอย่างเงี้ยจะง่ายนะครับอย่างนี้จะง่ายในส่วนพื้นที่ที่โค้งก็จะกินในส่วนของ พื้นที่ที่โค้งก็จะกินในส่วนของด้านนี้ไปนะครับแล้วที่ ตรงกลางเริ่มลึกก็จะได้ส่วนโค้งตรงนี้แล้วก็มากินยอดคมนะครับ ทีนี้เราจะมาลับกันนะครับทีนี้มาลับกัน ผมจะเริ่มจาก หินที่ไม่แอ่นก่อนนะครับเพราะว่า ในเบื้องต้นนะถ้าเวลาเราซื้อหินมาเนี่ย ส่วนมากแล้วมันจะหน้าตรงๆนะครับ ส่วนมากหน้ามันจะตรง แต่ถ้าเป็นหินหน้าตรงเนี่ยมันจะ ยากนิดหนึ่งนะครับมันจะยากนิดหนึ่งเพราะว่าสรีระหินมันยังไม่ได้นะครับ ให้สังเกตนะครับให้สังเกตที่ข้อมือผมด้วยนะครับ รบกวนสังเกตข้อมือผมด้วยเพราะว่า เราจะได้ทราบว่าเวลา ไถใส่ เหล็กไปเนี่ยใส่มีดไปเนี่ยมันอยู่ลักษณะยังไงครับ เริ่มแรกเราจะเอาส่วนนี้ก่อนนะครับส่วนที่หนึ่งนะครับ ก็คือมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นะครับตามความโค้งนะครับ เนื่องจาก มีดเล่มนี้นะครับมันไม่ มันกว้างนะครับพอมันกว้างปุ๊บส่วนโค้งมันเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป๊ะนะครับ แต่ให้ เห็นโดยคร่าวๆว่านะครับ ให้เห็นโดยคร่าวๆว่าณตอนแรกส่วนที่หนึ่งก็คือ พื้นที่ตรงนี้หมึกมันหายไปแล้วนะครับก็คือพื้นที่ส่วนที่หนึ่งนะครับ หมึกมันหายไปแล้ว นะครับตรงนี้มันจะโดนตรงนี้มันจะโดนแก้มหินนิดนึงนะครับมันก็เลยหายไปลึกจริงๆแล้วมันจะอยู่ในแนวเดียวกันนะครับก็คือแนวนี้นะครับ อ่าหลังจาก พื้นที่ส่วนที่หนึ่งก็เหมือนกันครับ งัดนิดนึงครับ ใส่ไปใส่มางัดนิดนึงก็คือ มันจะอารมณ์คล้ายๆกับเราเอากระดาษทรายไปขัด ท่อกลมๆครับก็คือเราต้องม้วนกระดาษทรายให้มันกลมๆเพื่อที่จะเข้ากับสรีระของ เพื่อที่จะให้เข้ากับสรีระของเหล็กกลมๆหรือไม้กลมๆใช่ไหมครับเลยเวลาขัดเนี่ยมันจะขัดง่ายมันจะขัดง่ายกว่าเราเอากระดาษทรายมาแปะกับไม้บรรทัดเสร็จแล้วก็ไปขัดอย่างนี้มันจะขัดยากนะครับอารมณ์ก็คือประมาณ ขัดที่กลมๆแล้วเราก็ทำมือโค้งๆให้กระดาษทรายมันห่อไว้ในวัสดุที่มันกลมๆนะครับมันก็จะขัดง่ายนะครับ ทีนี้ อ่ะทีนี้สมมุติว่าผมได้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วยางไม้อะไรผมออกสนิมออกหมดแล้วใช่ไหมขาวแล้วใช่ไหมทีนี้ก็จะมาเริ่มส่วนสองนะครับเราเริ่มส่วนสอง เริ่มส่วนสองแล้วลามลงไปจนถึงส่วนส่วนที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือผมจะอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เริ่มหายไปแล้วเห็นไหมครับพอเราพอเราสะบัดข้อนะครับมันจะเริ่มหายไปเห็นไหมครับ ก็คือเราจะต้องรับไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเกิด เป็นเกสรนะครับ รับไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเกิดเป็นเกสร นะครับก็คือรับไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเกิดเกสร เกสรยังไงนะครับเกสรก็คือ สมมติเรารับฝั่งนี้ใช่ไหมครับ สมมติเรารับฝั่งนี้ปุ๊บ เราก็มารูปฝั่งตรงข้ามว่ามันเกาะนิ้วหรือยังต้องให้มันเกาะจนสุดนะครับ ก็คือตลอดแนวต้องเกาะจนสุด ต้องเป็นลักษณะม้วนข้อนะครับ เราจะไปทำข้อกระด้างเรางัดอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันจะไปเป็นคมมันจะไปเป็นคมวีนะครับเพราะฉะนั้นเรา ความความของความโค้งของ ชื่อที่ว่ากลีบบัวก็คือมันจะมีความโค้งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ข้อนะครับเป็นตัวช่วยในการทำให้มันโค้งนะครับถ้าสมมติว่าเราใส่ไปแบบกระด้างกระด้างเนี่ยมันจะกลายเป็นคมวีนะครับมันจะไม่เป็นมันจะไม่เป็นคมกลีบบัวนะครับ ได้ยินไหมครับ อ่าถ้าเรารูปฝั่งนี้ ได้ยินไหมครับ อันนี้คือ เกสรมันนะครับหรือที่เขาเรียกว่าเบอร์นะครับ นี่คือเกสรมัน เราต้องรับอย่างนี้ จนสุดนะครับให้มันเกิดขึ้นจนสุดนะครับถ้ารับจนสุดนั่นหมายถึง พื้นที่ของคมที่โดนใช้งานนะครับมันโดนตัดทิ้งไปแล้วแล้วมันก็จะเกิดเศษเล็กๆที่มีฝั่งนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มารับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ รับอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับก็ step เหมือนกัน ครับ step แรกเห็นไหมครับ step แรกก็คือกินจากพื้นที่ตรงนี้นะครับนี่คือนี่คือ step แรกนะครับ step ต่อไปก็จากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับ ก็งัดข้อเหมือนเดิมนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูนะครับ เรามาดูเมื่อกี้เราลูบ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันติดใช่ไหมครับ ทีนี้รอยเมื่อกี้เนี่ยนะครับแต่มันอยู่ฝั่งนี้แล้ว เนี่ยครับรอยเมื่อกี้จะพับมาฝั่งนี้แล้วเมื่อกี้เนี่ยพับพับไปฝั่งโน้นใช่ไหมครับเรารับฝั่งนี้มันจะพับไปฝั่งโน้นพอเรารับฝั่งนี้มันจะพับไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับมาถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือ หลังจากปอกเปลือกแตงกวาแล้วนะครับก็มาปอกเปลือกมะม่วงนะครับลักษณะอันนี้คือมะม่วงนะครับก็คือแทนแทนที่เราจะ แทนที่เราจะปอกไปลักษณะอย่างนี้นะครับแทนที่เราจะปอกไปลักษณะอย่างนี้สมมติเป็นปอกเปลือกมะม่วงใช่ไหมครับปอกเปลือกแตงกวาปอกเปลือกมะม่วง โดยธรรมชาติเราจะปอกลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าเราไม่ได้ เราไม่ได้ บอกว่า ให้ทำเหมือนปอกเปลือกนะครับแต่ถ้าทำเหมือนอารมณ์เหมือน นึกถึงส่วนโค้งของมันนะครับก็คือถ้าเวลาเราเราปอกไปอย่างเงี้ยนะครับปอกแตงกวาหรือปอกเข้าปอกออกก็แล้วแต่เราจะไม่มีความรู้สึกว่าเราจะต้องค่อยๆ หักมีดนะครับค่อยๆหักมีดไปตามส่วนโค้งของมันนะครับซึ่งก็เหมือนกันนะครับก็คือก็คือค่อยๆหักมีดไปตามส่วนโค้งของมันก็คือเรามาใช้กับข้อนี้แหละนะครับก็คือมันใช้กับข้อมือตัวนี้ก็คือค่อยๆหักไปตามส่วนโค้งของมัน โค้งของผิว ผิวแตงกวาผิวมะม่วงก็คือก็คือหักลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือไม่แบบรับแบบแข็งทื่อๆอย่างนี้ก็คือ นะครับก็คือค่อยๆโค้งไปนะครับนี่คือ นี่คือความหมายความหมายของผู้เฒ่าผู้แก่ที่สอนมานะครับก็คือเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือค่อยๆโค้งไปเพราะสันฐานของใบมันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่บางบางท่านอาจจะตก งงนะครับบางท่านอาจจะงงแต่ถ้าสมมติว่าเรารับอย่างนี้ก็ได้นะครับรับอย่างนี้ก็ได้ปอกเปลือกแตงนะครับ มันนึกถึงตอนปอกปอกเปลือกแตงมันง่ายนะครับถ้ารับอย่างนี้นะครับแต่พอเราเอามาถูมันยากนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นลักษณะอย่างนี้แทนก็คือหมุนข้อแทนนะครับ ก็คือหมุนข้อแทน ทีนี้ก็สุดท้ายนะครับ ปอกเปลือกแตงกวาแล้วนะครับปอกเปลือกมะม่วงแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วเราก็จะมาอารมณ์เหมือนโกนหนวดนะครับ เพื่อที่อะไรเพื่อที่เราจะมาตัดไอ้ตัวนี้ออกตัวที่มันเกี่ยวมือนะครับ เราจะมาตัดตัวนี้ออกแค่ตัดตัวนี้ออกแล้วแต่งนิดนึงมีดคมแล้วครับไม่ยากนะครับก็ อารมณ์เหมือนเราโกนหนวดนะครับองศาไหนที่มันจะไม่บาดนะครับองศาไหนที่มันจะไม่บาดคางเราไม่บาดผิวหนังเรา เอาแค่ หนวดหรือเส้นขนมันขาดนะครับโดยที่เนื้อไม่ขาดไปด้วยนะครับก็คืออารมณ์นั้นนะครับ นะครับก็คือมาใช้อารมณ์สุดท้ายนะครับ อารมณ์สุดท้ายนี้ก็จะมีนิดนึงนะครับมีลักษณะของการบิดข้อนิดนึงนะครับเพราะว่า เพื่อที่จะให้ไอตัว เกสรมันเนี่ยขาดไวนะครับก็มีจะมีบิดข้อนิดเดียวนิดเดียวแค่แค่ไม่แค่ไม่ให้กระด้างนะครับ นะครับทีนี้ สองข้างก็จะหายไปแล้วนะครับที่เกี่ยวๆอ่ะสองข้างก็จะหายไปนะครับ ทีนี้ถ้าความชัดเจนเราก็มีลากอาจจะละมีลากหน่อยนะครับมีลากนิด ลักษณะของการลากคือการตวัดนะครับไม่ลากอยู่ที่นะครับก็คือการตวัดนะ จะลากแบบสวนก็ได้จะลากแบบ ตามก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่เทคนิค แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือแค่ จุดประสงค์หลักก็คือแค่มาลูบดู แล้วมัน แค่มาลูบดูแล้วมันไม่เกาะนะครับก็คือลูบอย่างนี้นะครับ เรายังไม่ต้องลูบอย่างนี้ก็ได้ครับลูบไปข้างหน้านะครับลูบไปข้างหน้าถ้ามันเกาะอยู่ก็ ทำให้มันหายไปนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้มันหายไปนะครับ ทำยังไงก็ได้พอลูบสองฝั่งแล้วให้มันหายไปนะครับก็คือไอ้ตัวเกสรนั่นแหละนะครับ ตัวนี้ก็แล้วแต่ความถนัดนะครับแล้วแต่เทคนิคว่าเราจะทำยังไงให้มันหายไปนะครับ ทีนี้เราก็มาเช็คดูนะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของหินหน้าโค้งนะครับ หินหน้าโค้งมันก็จะทำงานได้ง่ายกว่า เห็นไหมครับพอจังหวะลากมาปุ๊บ นะครับพอจังหวะลากมาปุ๊บมันจะเป็นตัวบังคับให้ข้อมือเราเนี่ยขึ้นนะครับขึ้นลงขึ้นลงไปตามสรีระของหินนะครับก็คือลักษณะนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันก็จะเป็นตัวบังคับไปในตัวนะครับซึ่งการบังคับไปในตัวเนี่ย เห็นไหมครับว่ามันเวลาเราดันมีดไปเนี่ยมันก็จะกินมาเลยนะครับก็กินมาทั้งหมดเลยนะครับทีนี้เราเราก็มาควบคุมมาแค่ในส่วนปลายนิดหน่อยนะครับ โดยธรรมชาติของการลับมีดกลีบบัวนะครับถ้าลับไปนานๆหินมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับหินเป็นอย่างนี้พอเรารู้สึกว่าหินน่ะมันเริ่มรับเข้ากับสรีระของใบมีดแล้วเราก็รักษาองศานี้ไว้นะครับ ถ้าจะให้มันหวานนะครับสมมุติว่า ถ้าจะตัวเนี้ย สามารถใช้งานได้แล้วนะครับก็คือแค่ แค่ตัวนี้มันหายไปแล้วก็ใช้งานใช้งานทั่วไปได้ละนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราอยากจะ กรีดกระดาษนะครับเราอยากกรีดกระดาษเช็คความคมเช็คอะไรนะครับ เราก็ต้อง อาจจะต้องรับนานหน่อยนะครับอาจจะต้องรับนานหน่อยเพราะว่ามันถ้าหินลักษณะ หินพวกนี้มัน ค่อนข้างจะเก็บ เกสรยากนะครับในสภาพในสภาพของคม Convex ลักษณะอย่างนี้นะครับในสภาพของคมกลีบบัวเนี่ยมันเก็บ ถ้าเป็นหินหยาบเนี่ยมันเก็บเกสรค่อนข้างยากนะครับ มันจะไม่เหมือนหินละเอียดนะครับซึ่งมันจะไม่เหมือน ซึ่งมันจะไม่เหมือนคม V นะครับคม V เนี่ยถึงแม้เป็นหินหยาบมันก็จะเก็บเกสรง่ายนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะเก็บเกสรยากนะครับ มันจะเก็บเกสรยากหน่อยนะครับก็ก็ไม่ถึงกับยากมากนะครับแต่ก็คือ มันมันทำได้ ไม่ค่อยเร็วเท่า เจ้าตัว มันทำได้ไม่ค่อยเร็วเท่าเจ้าตัวคม V นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นงานทั่วไปก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับเพราะเกสรหาก็ไปใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเป็นกรีดกระดาษเนี่ย โดยธรรมชาติคมพวกนี้นะครับโดยธรรมชาติของคม Convex นะครับคมกลีบบัวคมซ้ายขวาเนี่ยโดยธรรมชาติของมันแม้แม้แต่การลับเสร็จใหม่ๆมันก็กรีดกระดาษไม่ค่อยหวานอยู่แล้วนะครับเพราะองศามันไม่ได้ นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะกรีดกระดาษไม่เข้านะครับแต่มันก็สามารถเอาไปใช้งานได้แล้วนะครับก็คือ หวานเจี๊ยบเลยแหละเวลาเราไปเหลาไม้นะครับ หากว่าเราต้องการความคมที่มากขึ้นนะครับก็คือใช้ในงานละเอียดในงานเหลานะครับจะเหลาหวานๆก็เราก็ต้องหาหินโคลนมาต่อนะครับหินที่มีความละเอียดสูงขึ้นไปอีกมาต่อนะครับ เราก็จะได้ มีดที่มาใช้งานลักษณะนี้ สรุปง่ายๆก็คือการลักษณะของการลับคมแบบกลีบบัวนะครับก็คือ ตวัดข้อช่วยนะครับตวัดข้อช่วยทั้งสองด้านนะครับเสร็จแล้วเราก็จะได้คมลักษณะอย่างนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับขอขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นี้นะครับให้เรา ได้นึกถึง สิ่งต่างๆนะครับเคล็ดลับเทคนิคอะไรที่ผมพอมีนะครับผมก็จะแชร์ออกไปให้ ได้เรียนรู้กันนะครับท่านที่มีเทคนิคดีๆก็สามารถแชร์เข้ามาได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ